พอดีมีลูกค้าอยากทานปลาส้มทอดอะค่ะ ก็เลยต้องทอดกันตอนกลางคืนนี่นะคะ พอดีเพื่อนบ้านอยากทานนะคะ ออเดอร์สงสัยแขกมาค่ะเขาเลยสั่งปลาส้มทอด ตอนนี้กำลังเจียวกระเทียมให้นะคะ มีกระเทียมเจียวให้ด้วย เพราะว่า จะได้หอมๆนะคะ บวกกับพริกทอดเนาะ อันนี้พี่ขายกล่องนึง60 บาทจ้า ไม่แพงนะคะ นี่เลยใส่กระเทียมให้ด้วยนะคะ นี่ แถมกระเทียมเข้าไปนะคะ จะได้อร่อย ทานแล้วจะได้ติดใจออเดอร์มาเยอะๆนะจ๊ะ วันนี้ขายปลาส้มดีมากเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนกันเข้ามานะคะ ปลาส้มทอดพี่ก็รับทอดให้นะจ๊ะ แต่ต้องสั่งล่วงหน้าเนาะ เพราะว่าเราต้องเตรียมวัตถุดิบนะคะ อันเนี้ยกิจกรรมหลังเลิกงานพี่ <laughs> สองคนแม่ลูก ดูจะวุ่นวายเนาะ กว่าจะได้นอน นี่เลยค่ะ ชอบชอบ การที่เราไม่อยู่เฉยสนุกดี นี่เลยค่ะ กระเทียมหอมๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็จะมีปลาส้มเนาะ เดี๋ยวปลาส้มเราต้องทอด ทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะ พี่มีวิธีจ้า นี่กระเทียมพี่จะไม่ทอดให้ ไหม้จนเกินไปนะคะ เพราะว่าทุกคนน่ะจะได้ทานกับปลาส้มได้แล้วก็จะอร่อยนะคะ มันก็จะเข้ากันเนาะ นี่เลยทริคของการทอดปลาส้มยังไงให้อร่อยนะคะ ต่อไปพี่จะ ทอดปลาส้มละนะคะ เดี๋ยวอันนี้พักไปก่อน โอเคนะคะปลาส้มของที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นปลาส้มมาดามนะจ๊ะ ก็ จะทอดให้ค่ะ บางทีลูกค้าอยากทานแบบทอดนะคะ พี่ก็จะทอดให้ แล้ววันนี้ก็จะทอดยังไงไม่ให้มันติดกระทะนะคะ ก็คือถ้าทอดเนี่ยพี่จะขายแพ็คละกล่องละ60 บาทนะคะ กล่องนึงก็จะมี3ชิ้นเนาะ ตามนี้ เสร็จแล้ววันนี้จะทอดยังไงไม่ให้มันติดกระทะเนาะ พี่ก็จะมีสูตรของการทอดตามที่แม่พี่บอกก็คือว่าต้องชุบแป้งเนาะ ชุบแป้งคือ ให้มัน เพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะคะ นี่จริงๆก็แปะแปะแปะแป้งไปนะคะ โรยแป้งไป โอเค แล้วก็จะทอดเลยจ้ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟเบานิดนึง นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าพอชุบแป้งปุ๊บมันก็จะไม่ติดนะคะ มันก็จะได้เป็นปลาส้มนะคะ กรอบนอก นุ่มใน อร่อยมากนะคะ ใครสั่งทอดไว้รอรับได้เลย ส่งข้างบ้านก่อน ขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็ ทอดเสร็จแล้วจ้า หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สวยงามมาก ก็จะมีกระเทียมแล้วก็พริกโรยให้นะคะ อันนี้ปลาส้มทอด มีลูกค้าออเดอร์มาเพราะว่าไม่มีเวลาทอดนะคะ เราก็ทอดให้นะจ๊ะ อันนี้อร่อย confirm เลยจ้า ปลาส้มมาดามนะคะ อุดหนุนกันได้นะจ๊ะ